นายพิธานะเคยได้ให้สัมภาษณ์ในรายการข่าวชื่อดังนะคะโดยระบุถึงแนวคิดเรื่องของความมั่นคงนะเชื่อมโยงกับการตัดงบประมาณของกองทัพโดยเขาเนี่ยได้บอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยกองทัพเรือเวลาเขารุกกันเนี่ยเขาไม่ใช้เรือดำน้ำเขาใช้เรือประมงให้คุณไปดูที่เวียดนามเนี่ยคือมันมีการสร้างความวิตกจริตมีการซ้อมรบกันแต่มันเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นจริง ซึ่งคุณศิลัมพานะได้ออกมาพูดถึงกรณีนี้นะคะหลังจากที่เห็นคลิปสัมภาษณ์ของนายพิธานะคะว่ารู้สึกตกใจมากที่คนระดับขันอาสามาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่กลับรู้เรื่องความมั่นคงในประเทศต่ำถึงเพียงนี้จากกรณีที่มีการโจมตีอิสราเอลโดยกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานะถือเป็นความเพลี่ยงพล้ำครั้งใหญ่ที่สุดกลุ่มนักรบฮามาสเนี่ยได้เปิดฉากโจมตีพื้นที่ประชิดเขตกาซาได้อย่างง่ายดายจนสร้างความสูญเสียอย่างหนักตลอด 3 วันที่ผ่านมานะคะของการต่อสู้ซึ่งจุดปะทะรุนแรงส่วนใหญ่เนี่ยจะกระจุกตัวอยู่ทางใต้ของอิสราเอลนะคะแล้วก็กระจายเข้ามาบริเวณพื้นที่ตอนในของอิสราเอลไม่ต่ำกว่า 20 จุดนะคะซึ่งในขณะที่ประเทศไทยของเราเนี่ยก็กำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะเนื่องจากมีคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลเนี่ยแล้วก็กำลังรอทางรัฐบาลไทยเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือซึ่งทางโลกออนไลน์ก็ได้มีการพูดถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะที่เคยพูดถึงกองทัพในครั้งที่ได้ปราศัยที่กาญจนบุรีโดยบอกว่าจนมาถึงวันนี้เนี่ยความท้าทายทางทหารไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วสันติภาพเกิดขึ้นได้ไม่ได้อยู่ที่กองทัพใหญ่หรือไม่มีกว่า10ประเทศทั่วโลกที่ไม่มีกองทัพเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็มันอยู่ที่การต่างประเทศอยู่ที่ระเบียบโลกที่ประเทศแต่ละประเทศเนี่ยจะทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างสันติภาพได้นะคะความท้าทายทางการทหารแบบนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นความท้าทายทางเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมสังคมสูงวัยแล้วก็ดิจิทัลนะคะซึ่งทุกวันนี้เนี่ยไม่มีใครเอาทหารมารบกันอีกแล้วคำถามที่อยากชวนพี่น้องภาคตะวันตกคิดเนี่ยก็คือว่าทหารเนี่ยมีไว้ทำไม 80 ปีประเทศไทยเนี่ยทหารมีไว้ทำไมก็จะไปรบกับใครสมมุติว่ามีคนมารุกรานเนี่ยผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องของอาวุธประเทศที่อยู่ใกล้ๆกันที่เคยทะเลาะกันเนี่ยมันไม่ทะเลาะกันแล้วทุกวันนี้เนี่ยบางประเทศเนี่ยไม่ต้องมีกองทัพด้วยซ้ำถ้าผู้นำฉลาดพอมันคือเรื่องกฎกติกาสากลมันคือระเบียบโลกยิ่งประเทศเล็กๆอย่างพวกเราเนี่ยยิ่งต้องฉลาดสามารถทำให้ประหยัดงบกองทัพได้นะซึ่งนอกจากนี้ค่ะนายพิธาเนี่ยยังเคยได้ให้สัมภาษณ์ในรายการข่าวชื่อดังนะโดยระบุถึงแนวคิดเกี่ยวกับความมั่นคงค่ะแล้วก็มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับการตัดงบประมาณของกองทัพนะคะโดยเขาเนี่ยได้ระบุว่าเดี๋ยวนี้กองทัพเรือเนี่ยเวลาเขารุกกันเนี่ยเขาไม่ใช้เรือดำน้ำเขาใช้เรือประมงให้คุณไปดูที่เวียดนามคือมันมีการสร้างความวิตกจริตมีการซ้อมรบกันแต่มันเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นจริงซึ่งการแสดงความเห็นดังกล่าวเนี่ยก็ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะคะแล้วก็ถูกส่งต่อกันไปอย่างกว้างขวางเลยโดยในครั้งนั้นนะคะนางสาวศิลัมพาเลิศนุวัฒน์นะคะในฐานะผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 24 กทมพรรครวมไทยสร้างชาติได้กล่าวว่าตนเนี่ยได้เห็นคลิปวิดีโอดังกล่าวเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียแล้วรู้สึกตกใจมากที่คนระดับขันอาสามาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่กลับรู้เรื่องความมั่นคงในประเทศต่ำถึงเพียงนี้เพราะในปัจจุบันเนี่ยกลุ่มประเทศอาเซียนโดยเฉพาะเพื่อนบ้านใกล้ชิดไทยเนี่ยต่างก็มีเรือดำน้ำเข้าประจำการในกองทัพแทบทั้งสิ้นอาทิเช่นมาเลเซียมี2ลำพม่า2ลำแล้วก็ กำลังต่อเพิ่มอีกหนึ่งนะคะซึ่งสิงคโปร์เนี่ยก็มีการประจำการไปแล้วเนี่ย4ลำอินโดนีเซีย5ลำส่วนประเทศเวียดนามที่คุณพิธากล่าวว่าเขาใช้เรือประมงกันนั้นเนี่ยมีเรือดำน้ำเข้าประจำการถึง6ลำนะคะซึ่งนางสาวศิลัมพาก็ได้กล่าวเอาไว้นะคะนอกจากนี้เขายังบอกว่าจากคำให้สัมภาษณ์ดังกล่าวเนี่ยแสดงให้เห็นถึงว่า1เนี่ยนายพิธาไร้ความเข้าใจความมั่นคงของชาติอย่างสิ้นเชิงเรื่องมีเรือดำน้ำเข้าประจำการในกองทัพเนี่ยก็เหมือนว่าเราซื้อเครื่องดับเพลิงมาติดไว้ที่บ้านซึ่งไม่ได้แปลว่าเราอยากให้ไฟไหม้แต่ก็ต้องเตรียมความพร้อมก่อนที่เหตุจะมาถึงนอกจากนี้นะคะประโยคที่นายพิธามักจะพูดถึงบ่อยๆเกี่ยวกับความมั่นคงนั่นก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่มีใครเคารพกันแล้วก็ยังมีอยู่ในหลายพื้นที่เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่นายพิธาพูดเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงนั้นเนี่ยเลื่อนลอยไม่อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลและก็ความเป็นจริงนะคะขณะเดียวกันเนี่ยการมีอาวุธยุทโธปกรณ์ในระดับที่เหมาะสมก็เป็นหลักประกันในการปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลของคนไทยทั้งเรื่องของทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติน้ำมันประมงรวมถึงการคุ้มครองเส้นทางการเดินเรือนำเข้าแล้วก็ส่งออกสินค้าต่างๆด้วยดังคำกล่าวที่ว่าแม้หวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสรรพนะคะซึ่งท้ายสุดเนี่ยนางสาวศิลัมพานะคะก็ยังได้ระบุอีกว่าอยากจะฝากข้อคิดถึงนายพิธาในฐานะที่เป็นนักการเมืองด้วยกันว่าคนที่จะขึ้นมาบริหารประเทศเนี่ยจะต้องคิดให้ได้ว่าจะทำอย่างไรให้กองทัพของชาติเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็ทันสมัยไม่ใช่คิดแต่จะด้อยค่าแล้วก็ทำให้กองทัพเนี่ยมีความอ่อนแอลงไป